สวัสดีค่ะทริปนี้เราจะไปหาด eod กันนะคะ เราเพิ่งกลับมาจากเขื่อนระบม แล้วก็มาต่อที่หาด eod เลย แต่ก่อนที่จะเข้าหาด eod นะคะ เราจะไปซื้ออาหารก่อนที่ตลาดแสมสารนะคะ ที่เนี่ยปลาทอด ราคาถูกมากอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวก็หุงข้าวกินกันง่าย ๆ วันนี้
ไปกันเลย
<laughs> อาบน้ำหรือยังคะ
ยังนะ
ยังครับ
ยังน้ำไม่อาบของแท้
ไปกัน ตอนนี้อยู่ที่ตลาดแสมสารแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูอาหารทะเลนะ เราไปซื้อปลาไปทอดกัน เอา
ประมาณกี่นาทีคะเดี๋ยวพี่เดินมา
ประมาณ10 นาทีค่ะ
10 นาทีอ๋อ
เอา150ตัวหนึ่งทอด
150ตัวหนึ่งทอดนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตคิดเงินก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
จ่ายเงินใช่ไหม ได้คิดเงิน
ของพี่นี่
150
150
โอเค ผู้ดีกว่าเอาแมงผู้ให้2 โลค่ะนึ่งเลยค่ะ เราเดินข้ามมาฝั่งนี้ดูเอาผู้
ต้องล้างก่อนพี่ ได้เดี๋ยวเอาเปลือกให้ครับ
เอาอันนี้โลนึงค่ะ
เลือกไหมครับ
เลือกให้หน่อยค่ะ
ได้ครับผม
อันนี้280โอฟรีเลย ตัวใหญ่มาก
ไม่มาไม่มา
ขออนุญาตกินดีหนึ่งวันวันนี้ มีหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้แค่นี้ก่อน ได้มาแล้วนะคะ ให้เขาทำสำเร็จมาเลย เราไปถึงก็กินได้เลย ไหนบอกว่าจะประหยัดไง
220
อ๋อ โอเค ซื้อเลยมา
มันใหญ่น้ำแข็ง
<laughs> ถึงแล้วนะคะ หาด EOD รอบที่
88
<laughs> มาบ่อยมาก เพราะว่าใกล้บ้าน แล้วก็สะดวกสบาย มีเซเว่นส่งถึงอะไรครบพร้อม นี่เราจอด เดี๋ยวเราจะจอดใกล้ห้องน้ำเลย ห้องน้ำนี้ก็มีตำนานนะนี่มาสร้างตำนานไว้อยู่ด้วยนะถึงแล้วค่ะทำไมมาถึงแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ดีก็ EOD ค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีนะคะ เรามากันบ่อยมาก วันนี้ไม่เหงานะคะ วันนี้มากับเพื่อนหนึ่งคัน แล้วก็มี รถบ้านมิลาพาเพลินเขาเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้เจ๊สองค่ะ รถเขาน่ารักมาก แต่ไปดูรถเขากัน นี่ <laughs> เรียบๆโล่งๆ น่ารักมาก
เด็กเขาก็บอกว่ามี เดี๋ยวไม่เห็น แต่เจอครั้งหนึ่งที่ ระยองเนาะ
อะไร
หาดเลยอ่ะ เต็มแบบเต็มอะหาด
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหรอ นี่รถเรา รถบ้านของเราก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ เรียบๆโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็ ป๊าป๊าทำอะไรคะ
อุ้งเขา
ไหนขอดูหน่อยทำอะไรคะ
อุ้งเขา
หุงข้าว
จริงๆมันต้องเป็นหน้าที่คุณนะครับ
เอ้า
ไม่ใช่หน้าที่ผม
ผู้หญิงที่ไหนเขาทำงานบ้านกัน นั่นไงหน้าเธอเหรอ <laughs> นู่นให้เจ๊ให้เจ๊
สีเข้มมากอะ เอาแม่ดึงหัวไป
หัวนี้มัน
พี่นุชชี่มาว่าพี่นุชชี่หนูกินแล้วนะ
กล้องเปิดอยู่ก็ไปกดปิด ปิดอยู่ก็ไปกดเปิด
ซูมอะไรขนาดนั้นน่า
ตอนนี้ก็หลับกันหมดแล้วนะคะ เหลือแม่บ้านยัง ตัดคลิป ตอบคอมเมนต์โน่นนี่นั่นอยู่ค่ะ นี่นะคะ รถเราก็เป็นรถบ้านแบบบ้านๆนะคะ มีแอร์ไฟฟ้า มีกล่องไฟ มีพัดลมทีวีง่ายๆค่ะ ก็จะรกๆตามการใช้งานหน่อยนะคะ อันนี้ออกจากบ้านมาหลายวันแล้วค่ะ ก็ ใช้งานจริงอยู่จริงรกจริงค่ะ ตื่นหรือยัง
ตอนตรงอะไรกินบ้าง
ฝันว่าอะไรนะ ฝันว่าอะไร โอ้ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยว เก็บของวันนี้เราต้องรีบไปขายของต่อ เป็นไงคะ จุของได้เยอะไหมรถเรา
อะไรนะ
จุของได้เยอะไหมคะ
มึงกล้าถามเลยว่าถูกได้เยอะไหม กูเก็บทีไรมึงถือกล้องทุกที
เป็นไงเหนื่อยไหมคะ เก็บของเสร็จแล้วเหรอ ละครคุณธรรม อ้าวหนึ่ง เก็บของเสร็จแล้วเหรอ
Stop your mouth.
เล่นละครคุณธรรม เก็บของเสร็จแล้วเตรียมตัวกลับบ้าน
ไปกัน
ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เราต้องไปขายของกัน ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
<laughs> ไปทำมาหากินเดี๋ยวหาเงินก่อนแล้วเดี๋ยวมากันใหม่ค่ะ